โจโจ้นะครับเป็นซีรีส์เรื่องที่ยาวนะครับ มีตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคแปดกันเลยทีเดียวนะครับ โดยอนิเมะจะมีถึงแค่ภาคห้านะครับ แล้วผมก็ได้ไปทราบข่าวดีซึ่งไอ้ข่าวเนี้ยมันก็มีมานานแล้วผมเพิ่งจะเอามาทำลงนะครับ โจโจ้จะมีเรียงลำดับตามที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอเลยนะครับ ก็คือจะมีโจนาธาน โจเซฟ โจทาโร่ โจสุเกะแล้วโจรุโน โจบาน่าครับ โดยส่วนตัวผมรู้สึกชอบภาคที่สามมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ จากที่ดูมาในอนิเมะแล้วก็มีซื้อเป็นมังงะขาย มังงะตอนนี้นะครับ ลิขสิทธิ์อยู่ที่ Nation Group หรือ เอ็น อี ดี นะครับ หรือ Net นั่นเองครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมา reaction คลิปหรือตัวอย่างที่มีชื่อว่า Jojo Stone Ocean หรือเรียกกันง่ายๆว่า โจโจ้ภาคหกนั่นแหละครับ โดยเดี๋ยวเราจะเรียงไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆไปก่อนเลยนะครับ และคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เป็น รายการใหม่นะครับ ผมขอตั้งชื่อรายการนี้ว่า Reaction ตัวอย่างอนิเมะสุดป่วนแล้วกันนะครับ เพราะว่าชื่อมันธรรมดาดีนะ ผม เอ่อ เดี๋ยวผมบอกงี้ก่อนเลยนะ ปัจจุบันเนี้ยโจโจ้อ่ะจะมีขายวางขายนะ ก็คือมี ที่เป็นมังงะนะครับ จะมีภาคหนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ยไม่สิ หนึ่ง สอง สาม ครับ มีแค่สามภาคเท่านั้นเองนะครับ แต่เล่มเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิบเจ็ดเล่มนะครับ โดยเรามาเริ่มจากภาคที่หนึ่งกันก่อนเลยครับ ภาคที่หนึ่งนะ อันนี้อนิเมะนะ ภาคที่หนึ่งมีชื่อว่า Phantom Blood เป็นภาคที่เรียกได้ว่าปูเนื้อเรื่องโจโจ้เลยก็ว่าได้นะครับ และภาคนี้ผมคิดว่ามันแบบ น้ำเน่าอ่ะ มัน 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 เอาจริงๆมันก็โหดนะ แต่อนิเมะเขาจะมีการเซ็นเซอร์เป็นดำๆอะครับ ซึ่งภาคนี้นะครับ มังงะมีขายเหมือนกันนะครับ ปกจะชื่อโจโจเนียม เล่มที่หนึ่งถึงเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ มากันที่ภาคต่อไปครับ ภาคที่สอง ภาคนี้หาดูยากมาก โดยส่วนตัวเองนะ ผมก็ยังไม่ได้ดูอ่านก็อ่านไปนิดนึงนะครับ ก็ภาคนี้ก็ถือว่าอืมใช้ได้นะครับ สนุกดี เป็นเรื่องราวที่ชิงไหวชิงพริบดี แล้วก็พระเอกเนี่ยน่าจะเป็นหมอดูมั้ง รู้คำของ ศัตรูได้หมดเลยนะครับ มาที่ภาคต่อไปครับ ภาคที่ผมชอบมากที่สุด โจโจ้ Stardust Crusader นะครับ หรือ Crusader นั่นเองครับ เป็นภาคที่เริ่มมันและมี Stand ขึ้นมา Stand เนี่ย ไว้เดี๋ยวอธิบายเป็นคลิปว่า Stand คืออะไรคลิปเดียวรู้เรื่องไว้เดี๋ยวทำให้นะครับ ภาคนี้นะครับ เป็นภาคที่มีการใช้ Stand เดินทางไปหลายๆประเทศ โดยส่วนตัวเองนะครับ ผมคิดว่ามัน ได้แรงบันดาลใจมาจากหลายเรื่องมาภาคต่อไปครับ ภาคนี้ครับมีชื่อว่า Diamond is Unbreakable ครับ ภาคนี้นะครับเป็นภาคที่อยู่แค่ในประเทศญี่ปุ่นครับ อยู่ในเมืองที่มีชื่อว่าโมริโอ และก็ มันจะต้องไปตามล่าหาฆาตกร คนไม่ดีครับ มาที่ภาคสุดท้ายที่ทำเป็นอนิเมะครับ ภาคที่ ห้า หรือ Golden Wind ครับ เป็นภาคที่ผมดูยังไม่จบนะครับ แต่รู้สึกว่ามันสนุกดีนะครับผมให้เป็นอันดับสองแล้วกันนะครับ เพราะว่าด้วยเนื้อหาที่มันไม่ค่อยซับซ้อนสักเท่าไหร่จริงๆก็ซับซ้อนนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าเอ่อมังงะภาคที่ หก ซึ่งผมก็อ่านมาแล้วนะครับ โดยมันมันแบบ อารมณ์มันมันไม่เหมือนภาคอื่นๆก่อนหน้านี้เลยอะ่ะ คือเอวตัวละครมันจะเหมือนผู้หญิงมากทุกตัวเลย ตอนแรกผมเห็นบูจาราตี้อ่ะ ผมก็คิดว่าบูจาราตี้อ่ะเป็นผู้หญิงนะ บูจาราตี้คือคนเสื้อสีขาวที่นั่งเก้าอี้อยู่ ผมก็คิดว่าเป็นผู้หญิงนะ แต่พอพูดในอนิเมะปุ๊บเป็นเสียงผู้ชาย อันนี้ผมก็ทำให้ผมตกใจมากเลยนะครับ มาพูดถึงประเด็นหลักบ้างครับ ประเด็นหลักของผมคือผมจะ reaction เอ่อตัวอย่างโจโจ้ภาคที่หกนะครับ ซึ่ง ภาคนี้เป็นภาคที่ซับซ้อนแล้วก็คนด่าเยอะมาก แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมคนเขาด่ากัน ซึ่งผมอ่านผมก็ มีบางจุดที่ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง Stand บางตัวก็คือแบบ ว้าว คือแบบต้องใช้ จิตแบบเยอะมากเลย เพราะว่ามันต้องใช้สมองอ่ะ การลองไปอ่านเอาดูแล้วกันมันแบบอธิบายเป็นคำพูดไม่ค่อยได้อ่ะ แล้วผมก็คิดว่า เขาทำเป็นอนิเมะเนี่ย เขาจะทำให้มันเข้าใจได้ง่ายไหม เพราะว่าคือมีคนคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะว่า ขอดูภาคที่เจ็ดเลยได้ไหม ไม่อยากดูภาคนี้ ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็สนุกนะภาคนี้มันมีแบบเอกลักษณ์ของมันเองแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่คนผมคิดว่าเขาไม่ชอบกันน่าจะเป็นเรื่องของที่ตัวเอกเป็นผู้หญิงนะครับอ๋อลืมแนะนำตัวเอกเลยครับ ตัวเอกมีชื่อว่าคุโจโจลีนแหมชื่อคล้ายๆกับ ตัวเอกภาคที่สามนะครับ ตัวเอกภาคที่สามชื่อคุโจโจทาโร่ครับ ความจริงก็คือคุโจโจทาโร่นั่นแหละ มีลูกชื่อคุโจโจลีน หรือเอาง่ายๆก็คือคุโจโจลีนเป็นลูกของโจทาโร่ครับ ไว้ไปดู reaction กันครับ ไปดูกันเลย ว้าว โอเค กดเริ่มตัวอย่างกันเลยชูเอชะ อืม เราต้องปิดเสียงจริงๆนะคะ เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ อ่าทำมาดีมาก <laughs> ดูเพิ่งต้นเองนะทำดีเลย อ่า นี่โจโจ้ภาคที่หนึ่งนะครับ โจโจ้ภาคที่สอง โจโจ้ภาคที่สาม โจโจ้ภาคที่สี่ โอ้โห โจโจ้ภาคที่ห้า ว้าว อืม น่าจะเป็นขาของโจลีนนะ ใช่ น่าจะใช่ โอ้แว้วอืม เจ๋งเจ๋งจริงด้วย โจลีนท่านี้ โอ้ ว้าว
やれやれだわ。
สุดยอด ว้าว ก็จบกันไปแล้วนะครับ นั่นก็เป็นการ reaction ของผมที่เป็นการดูครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูคลิปนี้นะครับ มี สอง ตัวเลือกก็คือ Search JoJo Part ที่ หก หรือเดี๋ยวผมอ่ะจะทิ้งคลิปนี้ไว้ที่ท้ายสุดของคลิปแบบมีเสียงด้วยนะครับ ไว้ตอนจบคลิปเดี๋ยวผมเอาไว้ท้ายสุดของคลิปให้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปเชิญชมกันเลยครับ
やれやれだわ。